สวัสดีค่ะวันนี้แม่อ้อยมีวิธีการถน,นอมมะนาวไว้กินนานๆกินนานข้ามปีเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาทำกันเลยค่ะเพราะว่า่วงหน้าแรงใช่ไหมคะมะนาวแพงมากค่ะก็ลูกหนึ่งแปดบาทเต็มที่เลยนะคะแปดบาทห้าบาทแพงมากค่ะแต่ช่วงนี้นะมะนาวลูกค่ะมะนาวสุกมะนาวแบบว่าลูกระบาดอู ก็เลยนี่ค่ะเป็นวิธีการถนอมอาหารไว้ทานได้นานๆข้ามปีเลอๆนานกว่านานมากกว่าข้ามปีนะคือนานมากกว่าปีอะค่ะมาค่ะมาทํากันถือได้ในมะนาวมาใช่ไหมคะก็นี้เลยค่ะมาล้างน้ําค่ะมาล้างน้ำหลๆน้ํานะคะล้างน้ําผ่านไปเลยค่ะม้อยกล็ล้างล้างล้าง คือล้างแบบว่า iling, ทีละลูกละลูกเลยนะคะแล like ้วก็ค <stream confer dles> ือล้างทีละลูกเสร็จก็ล้างประมาณสักสองสามน้ําเลยนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อความสะอาดค่ะเพื่อความสะอาดของมะนาวเราถูทีละลูกละลูกเลยนะคะเพราะว่ามะนาวก็อยู่อยู่จากต้นใช่ไหมอยู่ที่ต้นเขานะคะพกว่าจะแก่กว่าจะเอ่อทานได้ใช่ไหมเขาก็จะเอ่อเขาเรียกนะมีดำดำเกาะเหมือนถึงคราบดำดำอะไรประมาณนี้ก็ถูถูใสะอาดเลยนะคะ แม่เก็จะใช้วิธีการน้ำผ่านนะถูแบบว่าจีแล้ลูกแล้ลูกเลยนะคะเมะื่อเถูเสร็จใช่ไหมเราก็วางมะนาวให้สะเด็ดน้ำแบบแห้งๆเนาะให้แห้งเสร็จแล้วก็คืนค่ะคืนเล็กน้อยนะคืนเล็กน้อยแต่มะนาวที่แม่เอายี่ห้อคือมะนาวน้ําเยอะนะคะว่าเพราะเป็นมะนาวมาจากกาแพงเพชรแล้วก็ใอ้ที่สาวไม่ใอ้ส่ง มะนาวน้ำเยอะค่ะพอหลังจากนั้นคืงเสร็จใช่ไหมก้อนนี้เลยค่ะผ่าซีกผ่าซีกมะนาวใช่ไหมผ่าซีกเพื่อคั้นจะดวกค่ะเพราะไม่เอาไม่ได้ใช้เครื่องคั้นนะคะเพราะว่าไม่เอีความสูว่าใช้มือคั้นจะจะโอเคกว่าน้ําเยอะกว่าแล้วก็หาตะแกล้งต่า,หางหน่อยนะคะมากลองค่ะกลองไม่ให้เม็ดเขาลงเนาะ แต่ว่าเราต้องการเนื้อด้วยใช่ไหมฮะเนื้อมะนาวก็ลงไปด้วยเพราะว่าการที่เนื้อลงไปเหมือนเราเหมือนเราคั้นใหม่ๆจากลูกๆเลยนะเหมือนเหมือนเราแบบว่าเหมือนเราเราทานใหม่ๆหรือทําใหม่ๆในการคั้นเพราะมีเนื้อลงไปด้วยเนาะแล้วเวลาทานเวลาไปทําอาหารหรือทานเพราะมีเนื้อด้วยเราจะหอมยิ่งหอมเหมือนกับเราเราคั้นสๆดๆใหม่ๆจริงๆเลยนะเพราะว่าเขาเขาเป็นการถนอมอาหารที่แบบว่า คงสภาพได้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็หาช่องนะช่องทําน้ําแข็งเนาะมาเทใส่เลยค่ะที่เทใส่ช่องน้ําแข็งเพาอะไรเนยเวลาทานนะคะสะดวกค่ะสะดวกในการทานนะคะเพราะว่าเรลาทานเราก็เอามามาท้ทีทละก้อนละก้อนเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปใส่ในช่องฟีดเลยนะคะประมาณวันหรือ2วันก็แข็งตัวเนี่ยค่ะพอแข็งตัวก็เตรียมเลยนะคะ เตรียมขวดค่ะอาจจะเป็นขวดพลาสติกใสๆเนาะเราจะได้มองเห็นข้างในเนาะเนี่ยค่ะก็ไม่อ้อยก,ก็ได้ขวดพลาสติกก็เรียกพลาสติกใสแก้วเนาะที่เราที่เราเคยแบบว่า เ,เขาเรียกนะซื้อน้ําหรือเสลมาทานใช่ไหมนี่คะ่ะของที่มีมีอยู่ในบ้านเนาะนี่คะ่ะก็เอามาเลยคะ่ะมาใส่แก้วใส่อะไรไว้แล้วก็รีบใส่เรียบร้อยใช่ไหมคือใส่คือแม่ก็ใส,ใส่หลายๆอย่างเนาะเพราะแม่ก็ไม่เอาก็ทาทําเก็บไว้อย่างนี้ตลอดตลอดนะคะแล้วก็นี่เลยคะ่ะพอเรียบร้อยใช่ไหมคะก็ไปใส่ฟีดไว้เหมือนเดิมเวลาเราจะทานใช่ไหมเราก็เอามาใช้ทีละกล้อนละก้อนสะดวกคะ่ะสะดวกมากแล้วก็ใช้ได้นานเลยคะ่ะใช้ได้ เกินข้ามปีนะคะรดแล้วก็รสชาติความหอมแล้วก็รสชาติเหมือนเดิมที่เราคั้นใหม่ๆจากลูกเลยค่ะเหมือนลูกเหมือนเราผ่าแล้วก็คั้นใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆเราสามารถแบบเซฟต้นทุนเซฟเวลาแล้วก็หลายๆอย่างได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะลองลองเอาวิธีนี้เอาไปใช้นะคะมีมีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆไม่เอาไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมไปละค่ะ